การนุ่งผ้าและรัดเสื้อของตัวแสดงละคร การนุ่งผ้าแบบนางซัดหรือมีชื่อเรียกว่านางซัดชาตรี การนุ่งผ้าแบบนี้ในการแสดงของกรมศิลปากรใช้ในการแสดง3การแสดงคือรำซัดชาตรี การแสดงละครนอกหรือชาตรี เรื่องรถเสน และการแสดงละครนอกหรือชาตรี เรื่องมโนรา เพลงดนตรีขับร้องก็มีสำเนียงออกไปทางภาคใต้ เช่น ร่ายชาตรี ร้องชาตรี เป็นต้น 1. นำผ้ามาจีบ ทำเป็นชายพกทั้งสองข้าง ยาวประมาณ1.5 นิ้วคูณ6 นิ้ว ทั้งข้างซ้ายข้างขวา จีบตลบไปมา ประมาณขนาดเอวผู้แสดงพอดี รวบแล้วใช้ด้ายมัดไว้กันมิให้จีบนั้นแตกแยกจากกัน การแต่งตัวแบบนี้คนแต่งตัวต้องใช้ทักษะเทคนิคเฉพาะตัวที่สามารถวัดขนาดเอวของผู้แสดงได้ โดยมิได้วัดรอบเอวของผู้แสดงไว้ก่อน จะจีบผ้าด้านขวามือของผู้แสดง จะจับจีบเหมือนการจีบหน้านาง แต่จีบหน้านางนี้มีขนาดเล็กเท่ากับชายพก จึงจำเป็นต้องทำสำเร็จรูปเพื่อมิให้จีบแยกจากกัน ลักษณะการจีบจะจับจีบจากชายผ้าข้างล่างขึ้นไปหาข้างบน หรือชายพก ใช้ด้ายกลึงไว้เป็นระยะระยะ 2. ผู้แสดงใส่เสื้อสำเร็จรูป หรือยกทรงเต็มตัวแบบมีแขน พร้อมกรองคอ 3. นุ่งผ้าที่ทำเสร็จไว้ ให้ชายพกด้านขวามือไว้กึ่งกลางเข็มขัด และตลบจับผ้ามาด้านซ้ายมือของผู้แสดง วัดชายผ้าด้านล่างให้เท่ากัน ให้ผู้แสดงใช้หัวเข่าหนีบไว้ ลักษณะตึงเข่ามิให้จีบนั้นเคลื่อนที่ นำผ้าคาดเอวยาว 10 คูณ 2.5 เมตร คาดทับผู้แสดงไว้ข้างหน้าตรงหัวเข็มขัด1ครั้ง คลี่ผ้าที่จับชายพกทั้งสองข้าง ออกเป็นลักษณะพัดด้ามจิ้ว ใช้ผ้าคาดเอวผืนเดิมทับจีบทั้งสองไปผูกไว้ด้านหลัง 4. ใส่รัสเอล เป็นรูปแบบในการแต่งกายชนิดนี้ ใช้ด้ายกลึงรัสเอลด้านหน้าไว้กับจีบด้านหน้านี้ เย็บด้านหลังให้เข้ารูป 5. ใช้ด้ายกลึงกรองคอไว้กับเสื้อใน 6. ใส่เครื่องประดับตามที่กำหนด เช่น จี้นาง เข็มขัด ต้นแขนสองข้าง ข้อมือสองข้าง และข้อเท้าสองข้าง 7. ใส่เล็บมือ 8. ถ้าเป็นนางมโนราหรือนางกินรีจะเพิ่มปีกและหาง โดยนำปีกใช้ด้ายกลึงกับกรองคอ ข้อมือ ต้นแขน ส่วนหางจะสอดไว้กับรัสเอล ใช้เชือกที่ติดกับหางมาผูกไว้ด้านหน้าเหนือเข็มขัด